สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าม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 าพริกจ้าพริกพริก
พริกเม็ดสวยจ้า พริกเม็ดใหญ่ๆสวยๆจ้า
พริกอีกแล้ว
เอาแบบไว้พี่วะ พริกจ้า
พริกเผ็ดจริงๆจ้ากินแล้วเผ็ดจริงๆจ้า
ลูกไม่ค่อยมีตัวถ่ายไม่ได้มีลูกอ่ะ
มันเพิ่งออกโอ้โหมันมีต้นให้ถือว่ามันรอดเหี่ยว
เนี่ย ดกนะเนี่ยลูกใหญ่
ต้นมันรอดก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ต้นพันธุ์มันรอดก็ถือว่าโอเคแล้ว
เก่าแก่เนี่ย
เจ้าแก่แท้
นานเลยต้นเนี้ย มันขึ้นสูงด้วย
เดี๋ยวให้มันขึ้นอีก
เฮ้ยแล้วต้นนี้มีต้นนึงนะที่เป็นลูกเหมือนส้มโอเลยขอให้ส่องอ่ะมะนาวอ่ะ
นั่นหมดน้ำขึ้น
มีต้นนี้ต้นเดียว
โอ้โหเหนียวอ๋อ นาวทั้งนั้นเลยจ้า
เห็นว่าดูตรงนี้เป็นชั้นๆแบบที่แบบนี้สวย
โอ้ต้นนี้มันตายเนี่ย
นะ
อันนี้มันตายไปแล้ว
แล้วขึ้นว่าพริกขึ้นน่ะ
ไม่ใช่พริกอันนี้คือมันรู้มันต้นอะไรอันนี้มะนาวต้นนี้มันตายไปสองอัน
หรือใบกะเพราวะ นี่อันนี้เก็บไว้โชว์ อันไหนที่เก็บ อันนี้เก็บไว้เนี้ยโชว์บนใบไม้ต้นนี้
เดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวให้เขามายกอันนี้ออกดีแล้วล่ะ
ยกนิดออกมันจะทำไง
เดี๋ยวจะเอาเรือนไทยมาลงตรงนี้อันนึง
เฮ้ยแคบไป
ไม่แคบเนี่ยตรงนี้กำลังดีเพราะเสานี่ ข้างหน้าอยู่แล้วเพราะปกติตรงนี้
ของมึงอะ
เดี๋ยวจะเอาเรือนไทยมาลงตรงนี้อันนึง
ของมึงอะเหรอ
นอนหลบมุมตรงนี้อันนึง
นี่
พอดีเลยเนี่ยมันตายให้เนี่ยแต่ถ้าไม่ตายให้จะเสียดายอยู่
ไม่ใช่นี่ก็ล็อกนี่ไง พอดีเลย เราขึ้นบนหน่อยลงล่างเป็นน้ำ
ไม่ใช่ตรงนี้แหละ เพราะว่า เสานี่มันเป็นเสาปูนมันย้ายไม่ได้อยู่แล้วเพราะที่ทำไว้เนี่ยปลูกไว้จะม่วงไว้กลางเปหน้าบ้านอยู่แล้วตอนที่วางแผนไว้ตอนนั้นน่ะ พอดีเลยมะนาวมันตายก็ไม่เสียดายเดี๋ยวก็เอาลงนั้นเลย เอาบ้านในนั้นลงตรงนั้นอันหนึ่ง เอาแล้ว อันนี้ได้แล้ว แต่ไอ้ ล็อก